เขาไม่ขึ้นคานกันหรอกค่ะคนขึ้นคานส่วนใหญ่เป็นคนไม่สวย คนสวยเขาขึ้นบันไดค่ะเขาไม่ขึ้นคาน คนสวยขึ้นบันไดค่ะ ไป เดินเดินเนี่ยหัดขึ้นซะบ้างหัดเดินกันซะบ้าง ทุกคน อายุเพิ่งสามสิบเอง อยู่ไปเถอะกว่าจะเดินไม่ไหวก็ห้าสิบอยู่ไปยี่สิบปีก็คุ้มแล้วตรงเนี้ย เดินไม่ไหวจริงๆค่อยทำลิฟต์ อยู่ไปเถอะห้าสิบปีบางทีถ้ายังแข็งแรงเดินได้สบายๆ เดินได้สบายๆ ฝังท่อ ไม่สวยก็เหนื่อยหน่อย ไม่สวยก็เหนื่อยหน่อย โน่นคุณพ่อคุณพ่อปักหลักละ ฝนไม่น่าจะตกถ้ามีลมอ่ะฝนไม่ตกหรอกค่ะทุกคนเพราะลมมันพัด ลมมันพัด ลมมันพัดลมมันพัด ถ้ามีลมอ่ะ แต่ถ้าไม่มีลมนะลมนิ่งๆนะ เนี่ยถ้าเมฆอย่างเงี้ยไม่น่าจะตกอ่ะเมฆอย่างเงี้ยไม่น่าจะตก คิดว่านะดิฉันคิดเอาเองนะว่าไม่น่าจะตกกทมตกฉ่ำเลยเหรอคะ ที่จันทร์ยังไม่ตกค่ะที่ท่าใหม่ยังไม่ตกนะแต่ไม่รู้อำเภออื่นตกก็เปล่าไม่รู้ นครปฐมตกแรงมากเออนครปฐมเห็นมีคนเม้นตั้งแต่ตอนบ่ายแล้วนะว่าฝนตก แสดงว่านครปฐมตกทั้งวันเลยสิวันนี้ ฝนตกในบ้านไม่ตกค่ะ ไม่ตกค่ะคุณแม่จ้อ คุณแม่จ้อก็เดินสายนะตอนนี้ก็ไปไหนไม่รู้เขาเห็นเขาแบบแบบ ชลบุรีก็ตกแรง ชลบุรีก็ตกแรง เออก่ออิฐตรงห้องน้ำหรือยังเนี่ย ก่ออิฐห้องน้ำหรือยังนี่ มีปลั๊กแล้วนี่ ทุกคนมีปลั๊กน้ำร้อนน้ำเย็น น้ำร้อนน้ำเย็น มีปลั๊กแล้วตรงนี้ยังไม่ได้ทุบน่าจะทุบพวกนี้ หลายอย่างเหลือเกิน หลายอย่างเหลือเกินน้ำร้อนน้ำเย็นจ้ะคุณแม่จ้อ ไว้บ้านเสร็จมาเที่ยวนะเดี๋ยวให้เจ๊จ้อพาเจ๊จ้อเดินวนสักสามรอบ ให้เจ๊จ้อเดินวนสักสามรอบ อืม เรียบร้อยเขากวาดค่ะทุกคนเนี่ย นี่ นางกวาดนางเก็บ เนี่ย อุปกรณ์ช่างนางเขาก็จะไว้เป็น ที่ที่ เจ้าของบ้านสามารถมาเดินแบบ ตรวจงานได้อะไรได้ดิฉันก็มาเดินของดิฉันทุกวันเนี่ยก่ออิฐทุนดูดิ ก่ออิฐเนียบมาก อืม อย่าเพิ่งขี้เกียจค่ะเห็นบันดงบันได เห็นบันดงบันไดอย่าเพิ่งขี้เกียจ อย่าเพิ่งขี้เกียจเลยค่ะ อืม แต่ดิฉันอาจจะชินนะเพราะสมัยอยู่วัดไส้ทองดิฉันต้องเดินขึ้นตึกอ่ะสี่ชั้นนะ ห้องกุฏิดิฉันอยู่ชั้นสี่ เดินขึ้นทุกวันเดินบันไดขึ้นทุกวันชั้นสี่ทุกวันเลย อันนี้แค่ชั้นสองเองชิวๆชิวๆถ้าเราเดินทุกวันน่ะเราเดินทุกวันเดินขึ้นเดินลงทุกวันน่ะมันก็จะ มันจะไม่มันจะไม่รู้สึกเหนื่อยหรอกแต่ถ้านานๆเราเดินทีเราจะรู้สึกเหนื่อย นี่ติดหมด นี่ติดแล้วเนี่ย ติดหมดทำไว้เรียบร้อยหมดแล้ว ประปาทำไว้เรียบร้อยหมดแล้ว งานงานน้ำเสร็จละเหลืองานไฟ เหลืองานไฟ นี่ทุกคนให้ดูตรงนี้ อย่าให้ดูตรงนี้ นี่ ยังไม่สร้างค่ะยังไม่สร้างลิฟต์ตอนนี้สร้างแล้วเดี๋ยวขี้เกียจ เอาจนเราเดินไม่ได้ก่อนค่อยสร้างลิฟต์อะ ยังยังหนุ่มอยู่เลยไปสร้างลิฟต์ทำไมขี้เกียจ มันจะเป็นง่อยกันไปหมด นี่อันนี้อีก อันนี้อีก อันนี้อีกนูนอีก มาอีกแล้วมาอีกแล้ว บอกว่าบ้านไม่ได้สร้างอยู่ตอนแก่ค่ะ รำคาญรำคาญอีพวกมนุษย์ป้าพวกนี้จังเลย กูไม่ได้สร้างบ้านอยู่ตอนแก่กูสร้างบ้านอยู่ตอนนี้บ้านกูอีกสองปีกูก็เสร็จแล้วกูอยู่กูได้อยู่บ้านตอนสามสิบห้ามึงต้องตื่นก่อนกูยังไม่แก่แล้วกว่ากูจะแก่กูก็อยู่จนเบื่อแล้วยี่สิบกว่าปีโน่น ถ้าไม่ตายก่อน มึงจะเอาสังขารมึงมาเทียบกับกูไม่ได้หรอกค่ะมึงมันขี้เกียจ กูไม่ขี้เกียจ มึงก็ต้องตื่นก่อน กูเพิ่งสามสิบ มึงต้องตื่นเลย ถ้าไม่ตื่นกูจะด่าจนกว่ามึงจะตื่น อันนี้เป็นห้องเก็บเสื้อผ้าค่ะ ขี้เกียจเดินนะคนเดี๋ยวนี้มันขี้เกียจจะเดินแล้วมันจะไปเอาสุขภาพแข็งแรงมาจากไหนวะ ก็ไม่แปลกใจเลยแก่ไปมันถึงมีแต่โรคเบาหวานความดัน หัวใจก็มึงขี้เกียจออกกำลังกายอะมึงจะเอาอะไรวะ นี่ปีนี้เท่าไหร่นะ
หกสิบ
เนี่ยอ่ะหกสิบพ่อยังเดินขึ้นได้เอ้า หกสิบเขายังเดินขึ้นได้เลยอะ อ่ะหกสิบพ่อดิฉันหกสิบแล้วอ่ะยังเดินขึ้นบันไดนี้ได้สบายเอา จะว่าไง สรุปยังไงอันนั้นย้ายหรือเปล่า เอ๊ะนั่นน่ะ นั่นน่ะ
ไปตรงนู้นเดี๋ยวว่าตอนนี้ก็เราค่อยไปหา เราค่อยไปหา
ไอ้แม็กไปไหนอ่ะ
ไอ อาหารหายยัง
ให้ไปแล้ว
เดี๋ยวนั่งก่อนเดี๋ยวมา
อ่ะ
เดี๋ยวอยู่ผลอยู่ผลเองได้
แล้วไปไหนอ่ะ
หลับไหน
อ๋อ
เริ่มต้องเอาแขกออกน้อยมองแล้วไม่ต้อง
อันนั้นน่ะซื้อมาเสียตังค์ฟรีเลยทุกคนหมื่นห้านั้นน่ะ หมื่นห้าหาเรื่องมากเลยดิฉันดิฉันก็ลืมว่า สุสาซื้อมาต้นต้นหมากเม่า เดี๋ยวรอก่อนนะหาเมยหนัก เออมันต้องตัดตรงโคนออกอ่ะแล้วย้ายสองทีอ่ะตัดครึ่งอ่ะมันจะยกง่ายมากเลย
มันนี่เรื่องมันนี่เลย
คุณแม่ไม่มาเหรอมาค่ะเดี๋ยวพ่อกำลังพ่อกำลังจะไปรับแม่มา พ่อกำลังจะไปรับแม่มาแม่เพิ่งกลับจากโรงพยาบาลค่ะ แม่ก็ดื้อดื้อดื้อ แม่ก็ดื้อดื้อดื้อ นี่มีดอก มีดอก นี่นี่ นี่อ่ะ หอม ดอกมะลิ ดอกมะลิหอมชื่นใจ ดอกมะลิหอมชื่นใจ ปลูกปลูก โรยโรยโรย ขึ้นหรือไม่ขึ้นช่างมัน ขึ้นหรือไม่ขึ้นช่างมัน โรยก่อน โรยโรยดอกดาวเรืองก่อน โรยดอกดาวเรืองค่ะ โรยไว้ใต้ต้นคุณย่า คุณย่าพยอมคุณย่าพยอมอันนี้คุณย่าพยอมนะคะ คุณย่าพยอม อยู่จันทบุรีค่ะคุณพี่ไม่ตกแล้วเนี่ย ไม่ตกแล้วถ้ามีลมทะเลอ่ะฝนไม่ตกหรอก ลมมันพัดหมดแถวนี้มันมีใกล้ทะเลฝนไม่ค่อยตกง่ายๆหรอก จะไปตกนู่นจะไปตกในเมืองนู่นน่ะ ไปตกโซนนู้น เห็นไหม พูนทรัพย์ดิฉันงอกงามแล้วเนี่ย พูนทรัพย์ดิฉันเนี่ยงอกงามแล้วทุกคนหกเดือนเองหกเดือนฟอร์มสวยแล้วเริ่มสวยแล้ว เป็นพุ่ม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  พุ่มพุ่ม พนัสนิคมตกฉ่ำเลย ต้นยางใช่ค่ะข้างบ้านเป็นสวนยางแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ของดิฉันนะ ของข้างบ้านเขา บ้านดิฉันมีแค่โซนนี้กับโซนนู้นที่ซื้อใหม่ อยู่ใกล้ค่ะไม่ไม่ไกลทะเลมากนะขับรถไปแป๊บเดียว ไม่ไกลมากค่ะขับรถไปแป๊บเดียว เดี๋ยวพาไปเดิน ชอบเดิน ที่กว้าง เมื่อวานช่างเอาแบบกำแพงมาให้ดูละ ช่างเอาแบบกำแพงมาให้ดูละ เดี๋ยวก็จะเตรียมทำกำแพงไป ไปในตัว เนี่ยทุกคนเดินทุกวันเชื่อดิฉันเถอะออกกำลังกาย การออกกำลังกายที่ดีที่สุดคือการเดินนะ อย่างน้อยที่สุดต้องเดิน เดินต่ออายุไม่เกินจริงนะ ทำไมเขาต้องมีนาฬิกาเดี๋ยวนี้ ผู้ไอผู้สูงอายุหรือคนที่ ไม่ค่อยได้แบบออกกำลังกายเขาต้องมีวัด เขาต้องมีวัดอะไรนะวัดว่าเดินวันนี้เดินได้กี่ก้าวกี่ก้าว เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย ใช่อย่างน้อยต้องเดินค่ะ โอ้ทุกคนว่าฝนไม่ตก <laughs> ทุกคน ดิฉันบอกว่าฝนจะไม่ตก โอ้โห ดิฉันเปลี่ยนคำพูดได้ไหมเนี่ย ดิฉันถอนคำพูดได้ไหมเนี่ย โอ้โห เสียงหอบดีค่ะให้มันหอบเลย อยากเหนื่อยน้องสาวที่ออกแบบบ้านให้คุณแพรรี่บอกบ้านคุณแพรรี่พื้นที่ใหญ่กว้างน่าอยู่ สถาปนิกใช่ไหมคะ สถาปนิกใช่ไหม มันมาแล้วนะ นี่ตรงนี้ก็ใช่นะทุกคน ตรงนี้ก็ใช่นะ ไม่เอาเสาออกไม่เอาเสาออกเอา มาช่วยจ่ายตังค์สิ มาช่วยจ่ายตังค์สิเพราะว่าจ่ายตังค์ไปแล้วแสน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันกว่าบาท เนี่ยอีแค่ย้ายอีต้นนี้กับอีต้นนี้เนี่ย เห็นไหม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันกว่าบาท จ่ายตังค์ไปเรียบร้อยแล้วรอแค่เขามาย้ายอย่างเดียว จ่ายตังค์เขาไปแล้วค่ะ จ่ายตังเขาไปแล้ว เรียบร้อย เป็นคนจันเลยที่ตรงนี้เป็นที่ ที่ตรงนี้เป็นที่ ทวดดิฉันค่ะ ตรงนี้คือบ้านเกิด ไม่ได้เกิดที่นี่นะเกิดอยู่อีกตำบลหนึ่งแต่ตรงนี้เป็นที่แบบที่แม่ อยู่ที่นี่เลย ถ้าไม่ใช่คนที่นี่ไม่มาซื้อบ้านอยู่นี่หรอกไม่มาทำบ้านอยู่นี่หรอก มาทำทำไมไม่เอา เพราะว่าอยากอยู่บ้าน สโลแกนก็บอกไว้แล้วว่าอยากกลับมาอยู่บ้าน ตรงนี้เป็นบ้านก็เลยอยากมาอยู่บ้าน ย้ายเสาไฟสองต้นค่ะทำทำเรื่องไปแล้วจ่ายตังไปเรียบร้อยแล้วด้วย แต่เขาจะมาย้ายให้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ จ่ายตังไปแล้วมีใบเสร็จ มีใบเสร็จการจ่ายเงินเรียบร้อย รอคิวช่างรอคิวช่าง ตรงนี้เป็นบ่อน้ำนะทุกคนเห็นไหมเนี่ย แต่ก่อนเป็นบ่อน้ำนะเนี่ยบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตรงเนี้ย ถมซะจนไม่เหลือบ่อเลย ไอ้ตา ไอ้ตากับพ่อไอ้ตากับพ่อ ไอ้ตากับพ่อกำลังจะจะย้ายต่อ ต้นหมากเม่า มันก็มันก็ทำเป็นเถียงเถียงนะแต่ใช้งานมันได้ ไอ้ตาอ่ะมันเป็นเด็กใช้ได้นะ เห็นว่ามันชอบเถียงชอบอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าใช้มันก็ทำ มันทำ มันไม่ มันไม่ดื้อ ไม่ใช่ค่ะขุดออก ขุดออก <laughs> ขุดออกเพราะว่ามันมีเยอะแล้วนี่ต้นนี้ก็ต้นหนึ่ง ต้นนู้นก็ต้นหนึ่ง ก็เลยขุดออกค่ะ และที่ตรงนู้นมันแคบเกินไปมันแคบเกินไปมันไม่เหมาะ มันไม่เหมาะสำหรับปลูกต้นหมากเม่า ก็เดี๋ยวจะเอาต้นอื่นลงดิฉันว่าจะปลูกกระท้อน ที่กว้างไม่ต้องมีปัญหาข้างบ้านเสียงดัง อันนี้คือต้องการที่สุดเลยทุกคนต้องการที่สุดเลย ต้องการแบบที่ที่เราแบบอยู่แบบเงียบๆอ่ะ เวลาเราคิดงานทำงานทำอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้แต่พักผ่อนอ่ะ นะคนอ่ะมันเป็นนะ บางทีเราเหนื่อยกับงานข้างนอกมาแล้วอะไรมาแล้วอย่างเงี้ยเลยกลับบ้านเราอยากพักผ่อน ทีนี้ถ้าเหนื่อยจากข้างนอกแล้วกลับบ้านแล้วยังพักผ่อนไม่ได้อีก เสียงดังอีกอะไรอีกมันก็ไม่ไหวนะคนเราอ่ะ สุขภาพจิตมันจะไม่ดีอะสิสุขภาพจิตมันจะเสียดิ มันเครียดนะ เวลานอนไม่ได้นอนเวลาอยากอยู่เงียบๆไม่ได้อยู่อ่ะมันสุขภาพจิตมันไม่ดี คนเราบางทีมันอยากอยู่แบบเงียบๆใช่มันอยากอยู่เงียบๆอยากอยู่แบบ private ถ้าดิฉันแบบชอบถ้าดิฉันเป็นคนชอบแบบ แสง แสงสีดิฉันไปอยู่กรุงเทพแล้วดิฉันซื้อคอนโดแล้ว แต่ดิฉันรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่ไลฟ์สไตล์เราเราไม่ชอบแบบนั้น มันไม่มีที่ให้เดินแบบเนี้ย มันไม่มีดินให้เหยียบอ่ะ ไม่มีดินให้เหยียบอ่ะไปไหนมันมีแต่ปูนมันมีแต่ซีเมนต์ มันมีแต่ตึก บางทีอ่ะอยากแบบ ไปเดินออกมาเดินรับอากาศบ้างมันก็ไม่มีอากาศบริสุทธิ์ มันไม่มีอากาศบริสุทธิ์ให้เราหายใจนะในเมืองอ่ะ อากาศก็เป็นพิษมลพิษทางอากาศมลพิษทางเสียง มันไม่เหมือนอยู่บ้านนอก อยู่บ้านนอกในฝนตกกลิ่นดินหอมมากเลย จริง นู่นพัดไปนู่นละพัดไปนู่นละ ตรงนี้ตรงนี้สว่างแล้ว ใช่ในเมืองอึดอัดค่าครองชีพสูง ค่าครองชีพสูง ค่าที่ก็แพงด้วยซื้อ อยู่กรุงเทพก็ซื้อที่ในอากาศอะ ถ้าเราไม่ได้มีเงินเยอะมากพอนะเราก็ต้องซื้อที่ในอากาศ ซื้อคอนโด เห็นแบบ ตั้งแต่ดิฉันเห็นเรื่องแผ่นดินไหวนะดิฉันแบบรู้สึกว่าเออคิดถูกแล้วที่ไม่อยู่กรุงเทพ <laughs> แผ่นดินไหวรถติดน้ำท่วมโอ้ยไม่ไหว ผังเมืองเราไม่ค่อยดีด้วยค่ะ ผังเมืองเราอะกรุงเทพอะผังเมืองไม่ค่อยดี อยู่แบบนี้ดีกว่า นี่เห็นไหม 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 เดินมาจากตรงนู้นอะ ที่ข้างๆนี้เดี๋ยวจะไว้ทำคาเฟ่ค่ะ นี่คาเฟ่จะอยู่ตรงนี้แหละคาเฟ่จะอยู่ตรง เยื้องตรงจากตรงข้างบ้านนี้มาตรงนี้ หันหน้าออกมานี่ แต่ยังเหลืออีกหลายอย่าง ยังเหลือล้อมรั้วล้อมใจอยู่ ยังเหลือล้อมรั้วล้อมใจ หกโมงแล้วแป๊บเดียว ทุกคนสว่างแล้วเห็นไหมที่ฉันบอกแล้วถ้ามีลมอ่ะฝนไม่ตกหรอกมันพัดไปหมด มันพัดเมฆ มันพัดเมฆไปหมด ไม่ตกแล้วมั้งเนี่ย อืม เป็นประชารัฐ พระไทยของไทยทุกส่วน ด้วยไทยล้วนไม้ นี่มีนกนางแอ่นด้วยมีนกนางแอ่น มีนกนางแอ่นด้วย ซื้อเพิ่มไปเรื่อยๆไม่ได้ซื้อเพิ่มไปเรื่อยๆค่ะซื้อที่ซื้อตรงนี้เพราะว่ามันเป็น มันเป็นที่ข้างเคียงมันติดเรา มันเป็นที่ข้างเคียงมันติดเราเราก็เลยต้องซื้อเฉยๆเลยแค่นั้นเลย เขาขายไงแล้วเราก็อยากได้อยู่แล้วที่ตรงเนี้ยเพราะว่าแต่ก่อน มันเป็นสวนทุเรียนทุกคนเข้าใจฟิลไหม ที่มันต่ำมากเลยเขาทำเป็นสวนทุเรียนลุงกำนันเขาทำสวนทุเรียนเขาปลูกสวนทุเรียนก่อนที่ดิฉันจะมาสร้างบ้านอีก และถ้ามันเป็นสวนทุเรียนนะอยู่ใกล้บ้านเรานะ ทุกคน สวนทุเรียนอยู่ใกล้บ้านนะเวลาเขาหน้าทุเรียนนะเขาฉีดยาฉีดอะไรนะโหกลิ่นแรงมาก ทำไมอะยกไปแล้วเหรอ อ่า
ไปรับมากันที่สนามบอล
แล้วเอารถอะไรไป เฮ้ย
สนามบอลตรงนี้เองตรงท่าใต้
อ๋อ ไม่ไปเอารถอันนี้ไป แบตมันพอหรือเปล่ามึงเอารถอันนั้นไป จังหวัดอะไรจันทบุรีค่ะ จันทบุรี น่านน้ำหายท่วมหรือยังไม่รู้จังหวัดน่าน น้ำยังท่วมหรือเปล่าไม่รู้จังหวัดน่าน บ้านสวยมากขอบคุณค่ะ ออกกำลังกายเป็นเพื่อนกันทุกคนดิฉันเดิน